สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้กับแม่หมอมาแล้ว และเครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเรานะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ วันนี้เราจะลืมกันไม่ได้นะคะ คดี เสียชีวิตของ น้องแตงโมค่ะ ที่เป็นข่าวล่าสุดแล้วก็ยิ่งนานวันยิ่งดังขึ้น เรื่อยๆ นานวันยิ่งดังขึ้น ดังจากการกระทำของฝ่ายผู้เสียหายเองค่ะท่านผู้ชม ลองมาฟังกันดูว่าฝ่ายผู้เสียหายนั้นทำอะไรข่าวน้องแตงโมเสียชีวิต จึงยิ่งดังยิ่งน่าสงสัยค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมกรณีผู้เสียหายนะคะ ซึ่งเป็นผู้เสียหายโดยตรงกับการเสียชีวิตของใครก็แล้วแต่นะคะ มีสิทธิ์ได้รับการเยียวยา 1 จากทางการค่ะ 2 จากผู้กระทำผิดนะคะ ดังนั้นการที่แม่แตงโมได้รับการเยียวยา ไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่เอามาประกาศว่าได้รับการเยียวยาในจำนวนหนึ่ง นั่นแสดงว่า ผู้เสียหายได้รับการเยียวยาจากผู้กระทำผิด เพื่อหวังว่าจะมีการบรรเทาโทษค่ะ บรรเทาโทษในชั้น พิพากษานะคะ เมื่อมีการเยียวยาแล้วก็เป็นเหตุบรรเทาโทษ ท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมคิดตามนิดนึงนะคะ ถ้าไม่มีการกระทำผิด เขาไม่มาเยียวยาแน่นอนค่ะท่านผู้ชม เขาต้องเยียวยาเพื่อหวังผลทางด้านการ พิจารณาลดหย่อนผ่อนโทษค่ะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้หมายจับยังไม่ออก แสดงว่าอะไรคะ แสดงว่า รู้แล้วว่าใครกระทำผิดนะคะ และแม่ผู้เสียหายขอโทษค่ะ แม่ซึ่งเป็นผู้เสียหายในการเสียชีวิตเนี่ยก็ได้รับการเยียวยาไปแล้ว โดยประกาศออกทางโซเชียลทางสังคม พร้อมประกาศว่า อภัยให้ 100%นั่นแหละข้อนี้แหละสามารถเอามา ลดหย่อนผ่อนโทษได้ ท่านผู้ชมมีความเห็นประการใดคะมาย้อนเปรียบเทียบกับกรณีน้องชมพู่เสียชีวิตเช่นกันค่ะ กรณีน้องชมพู่เสียชีวิต แม่น้องชมพู่นะคะ ก็ได้รับการเยียวยาครั้งแรกคือจากทางการ อันนี้เราทราบกันดีว่า มีอดีตสสท่านหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ถูกปลดไปแล้วเนื่องจาก ผิดกฎหมายเรื่องสมัคร ผู้แทนราษฎรรู้แล้วนะว่าเป็นใครนะคะ นั่นแหละค่ะ เอาเงินเยียวยามาให้แล้วจากทางการนะคะ หน่วยงานที่เอามาให้เนี่ยแม่หมอไม่ขอพูดเพราะว่าไม่แน่ใจไม่อยากพูดแต่รู้ว่าได้รับการเยียวยาระดับหนึ่ง ส่วนที่สองที่แม่ชมพู่ได้รับการเยียวยาคือ อันนี้เราก็รู้กันเนาะอันนี้มาจากเงินบริจาค ในกรณีนี้การเสียชีวิตของใครก็แล้วแต่มี สังคมชาวบ้านเพื่อนสามารถบริจาคเพื่อให้กำลังใจกันได้แตกต่างจากแม่แตงโมที่ว่าแม่แตงโมเนี่ยเขามีฐานะที่สามารถปลอบใจตัวเองได้ระดับหนึ่งแต่การได้รับการเยียวยากรณีวงเงินสูงขนาดนี้ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าแสดงว่า เรารู้แล้วว่าคดีนี้มีคนผิดแน่นอนจะผิดขั้นไหนเราไม่รู้นะคะแต่มีนักวิชาการหลายท่านขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ คุณสนธิเลยค่ะคุณสนธิ ฟันธงว่าเรื่องนี้เป็นฆาตกรรมอำพรางค่ะต้องขออนุญาตนะคะเพราะว่าฟังมาจาก ช่องของคุณสนธินะคะว่าน่าสงสัยว่าน่าจะเป็นฆาตกรรมอำพรางเพราะฉะนั้นการเยียวยาเนี่ยจะยอดสูงตามกำลังของคนกระทำผิดค่ะท่านผู้ชมนะคะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์ไปวิจารณ์ว่า ผู้เสียหายจะรับการเยียวยาอย่างไรแต่เราสามารถวิจารณ์ได้ว่า มันสมควรได้รับไหมหรือเขาพอใจตรงนี้ว่าไม่สงสัยไม่ติดใจเอาความส่วนเรื่องการกระทำผิดการหาคนผิดมาลงโทษเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำไปแต่เรื่องหลังจากนั้นไม่จบค่ะไม่จบก็คือดูแล้วผู้เสียหายทำตัว ไม่น่ารัก คือออกมาพูดเช้ากลางวันเย็นต่อต้านคนที่ไม่เห็นด้วยกับการรับการเยียวยามาต่อต้านว่า เขามีสิทธิ์ทำใช่เขามีสิทธิ์ทำแต่สังคมก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์นะคะสังคมมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ถ้าไม่เป็นการด่าทอหยาบคายหรือละเมิดกันก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าคุณเป็นคนในสังคมคุณเป็นแม่นางเอกคุณเป็นอดีตนางเอกช่อง 4ด้วยซ้ำค่ะฉะนั้นการทำอะไรเนี่ยเป็นคนในสังคมก็ต้องได้รับการวิพากษ์วิจารณ์เป็นปกติธรรมดาคราวนี้เราย้อนมาถึงแม่ชมพู่นะคะกรณีแม่ชมพู่นั้น เหมือนกับ แม่แตงโมไม่ใช่ค่ะเพราะว่าแม่ชมพู่เกิดเหตุก่อนเสียหายก่อนฉะนั้นกรณีแม่แตงโมเนี่ยเหมือนกับแม่ชมพู่ตรงที่ว่า สังคมผู้คนไม่สงสารผู้เสียหาย แปลกไหมคะท่านผู้ชมเกิดการเสียหายลูกตาย2รายแต่ท่านผู้ชมสังคมไม่มีใครสงสารออกมาสงสารผู้เสียหายเลยเพราะอะไรใช่ไหมเพราะอะไรท่านผู้ชมก็ อาจจะคิดเหมือนกันขออภัยอาจจะพูดรัวและเร็วไปค่ะท่านผู้ชมไม่อยากให้เวลาเนิ่นนานเสียเวลาการรับฟังของท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมลองคิดดูนะคะกรณีที่แม่ชมพู่ได้รับการเยียวยานะคะจากทางการหรือจาก ข้าวมาเป็น100กระสอบก็แล้วแต่ เราย้อนกลับไปคิดดูไหมคะว่าการได้รับข้าวเนี่ย เหมือนการเยียวยาไหมคะท่านผู้ชมไม่เป็นเงินสดเพราะว่าตรวจสอบไม่ได้แต่เหมือนกับการเยียวยาไหมคะท่านผู้ชมการเยียวยาจากผู้กระทำผิดไหมคะท่านผู้ชมลองคิดตามนะคะเราคิดกันเล่นๆการเยียวยาจากผู้กระทำผิดไหมคะแต่กรณีนี้ คงไม่ได้ว่าจะรับการผ่อนโทษนะคะบรรเทาโทษแต่กลายเป็นว่า ทำให้ แม่ชมพู่ สามารถพูดสงสัยใครบางคนได้นะคะหลังจากได้รับเยียวยาอันนี้เป็นข้อวิเคราะห์ที่หลายคนคิดตรงกันเมื่อก่อนที่ข้าวสารจะมาก็ยังเงียบๆแต่พอมีขอโทษไม่ใช่ข้าวสารค่ะข้าวเหนียวเป็นกระสอบไม่ใช่ข้าวสารค่ะท่านผู้ชม พอมีการเยียวยาเนี่ย การพูดการให้ข่าวการสัมภาษณ์ใดๆก็เปลี่ยนไปมุ่งไปที่จำเลยใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็มีการ เราคิดว่านะคะ เป็นการสร้างพยานหรือหลักฐานตามมาที่หลังสร้างเหตุตามมาที่หลังสร้างไทม์ไลน์ที่หลังนะคะแรกๆไทม์ไลน์ไม่เท่าไหร่พอทำไปทำมาไทม์ไลน์ชักไม่ตรงไม่สามารถเอาผิดได้ก็แก้ไทม์ไลน์กันไปจนสามารถ มีจำเลยได้ค่ะอันนี้เราวิเคราะห์กันตามหลักง่ายๆเลยนะคะ แตกต่างจากแม่แตงโมเพราะว่าแม่แตงโมเนี่ย กรณีน้องเสียชีวิต มีกล้องวงจรปิดว่าตรงไหนมีใครอยู่ในเรือบ้างชัดเจนใครหายไปหลังจากเกิดเหตุอันนี้พูดรวมๆกันให้คิดว่าข่าวปัจจุบันเนี่ยทำให้เราอดย้อนไปถึงข่าวที่ภูเหล็กไฟไม่ได้ค่ะว่า อะไรท่านผู้ชม ผู้เกี่ยวข้อง จะต้อง มีการกระทำปรึกษาหารืออะไรบางอย่างกับผู้รู้หรือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยไม่อย่างนั้นจะไม่มีการเยียวยาขึ้นมาชัดๆว่าทำแบบนี้แล้ว สามารถลดหย่อนผ่อนโทษได้ใช่ไหมคะส่วนกรณีน้องชมพู่อีกอย่างหนึ่งนะคะ การเยียวยามาทางผู้เสียหายก็เป็นอีกรูปแบบเพื่อให้คดีไปทางไหนก็เป็นอีกรูปแบบเท่าที่เรามองเห็นก็เหมือนการ อยากหาใครสักคนมารับผิดทั้งที่หนึ่ง ไม่มีใครเห็นจำเลยกระทำผิด แต่ข้อหามาที่หลังเราก็ตามกันไปแม่หมอไม่ก้าวล่วงถึงการตัดสินใจไม่ก้าวล่วงถึงการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเราแค่คอยรับฟังแล้วเราก็วิเคราะห์วิจารณ์ตามความเห็นของพวกเราอย่างมีเหตุและผลไม่ไปก่นไม่ไปด่าใครเรื่องความเห็นใจของผู้สูญเสียแม่หมอเห็นใจค่ะแม่หมอเห็นใจทั้งสองฝ่ายว่าทุกคนเสียลูกแต่หลังจากเสียลูกแล้วทำอะไรกันตรงนี้ต่างหากที่แม่หมอไม่ค่อยเข้าใจความเป็นมนุษย์แม่ของทั้งสองคนเรามาตามกันต่อดีกว่าว่าคดีจะจบอย่างไรแต่แม่หมอขอทิ้งท้ายนิดนึงนะคะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวจริงๆค่ะกรณีทนายจำเลยนะคะ จะสู้ในแนวทางว่าเด็กเดินขึ้นภูเหล็กไฟเอง อันนี้ขอบอกเลยว่า ตกม้าตายนะคะรอดูกันต่อไปค่ะแล้วแต่ท่านผู้ชมว่าฟังแล้วชอบความวิเคราะห์ของแม่หมอก็ขอขอบคุณแต่ถ้าไม่ชอบก็ขออภัยแต่ว่าเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลจริงๆนะคะถ้ากรณีนี้เด็กเดินขึ้นไปเองตกม้าตายแน่นอนแต่ถ้าเด็กเดินขึ้นโดยมีการนำพาไปจากใครบางคนอันนี้พอเชื่อได้แต่ยากที่จะพิสูจน์ต้องให้แล้วแต่ดุลยพินิจของ ศาลสถิตยุติธรรมของเราเลยดีกว่าค่ะหากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะจะหาข่าวแล้วก็มี มาวิเคราะห์ให้ฟังเป็นระยะระยะนะคะท่านผู้ชมขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ล่ม